Hello，大家好，欢迎大家收看开心学汉语สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ PoppyYang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะป๊อปปี้ก็จะมาไขข้อสงสัยกับคำว่า没有没有ว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่ เพราะบางครั้งนะคะ มันก็แปลว่า ไม่มี บางครั้งมันก็แปลว่าไม่ได้ แล้วเมื่อไหร่มันจะแปลว่าไม่มี แล้วเมื่อไหร่มันจะแปลว่าไม่ได้ล่ะคะ ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ แค่นี้ค่ะก็คือ ถ้าเกิดว่าข้างหลังคำว่า没有เป็นคำนามนะคะ มันก็จะหมายความว่าไม่มีสิ่งนั้น แต่ว่าถ้าข้างหลังคำว่า没有เป็นคำกริยา ก็จะหมายความว่าไม่ได้ทำในสิ่งนั้นๆนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆพูดว่าเราเอาจากคำนามก่อนนะคะ比如说没有钱没有钱没有钱ก็คือไม่มีเงินค่ะ钱钱แปลว่าเงินค่ะ没有钱没有钱ก็คือไม่มีเงินค่ะแล้วอย่างเช่น嗯比如说哦没有中文名字没有中文名字没有中文名字ก็จะมีความหมายคือไม่มีชื่อจีนค่ะ เพราะคำว่า中文中文ก็คือภาษาจีน และคำว่า名字名字ก็แปลว่าชื่อค่ะ没有中文名字ไม่มีชื่อจีนค่ะ แล้วอย่างเช่น没有汽车没有汽车ก็มีความหมายแปลว่าไม่มีรถไม่มีรถ เพราะคำว่า汽车汽车นั้นแปลว่ารถค่ะ แล้วอย่างเช่น比如说嗯没有筷子没有筷子没有筷子ก็คือไม่มีตะเกียบค่ะ筷子筷子แปลว่าตะเกียบ และอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่น没有纸巾没有纸巾ก็คือไม่มีทิชชู่ เพราะคำว่า纸巾纸巾แปลว่ากระดาษทิชชู่นั่นเองค่ะ แล้วในตัวอย่างของคำว่า没有แล้วตามด้วยคำกริยาอย่างเช่น没有看没有看没有看ก็มีความหมายแปลว่าไม่ได้ดูไม่ได้ดู เพราะคำว่า看看看แปลว่าดูค่ะ และอย่างเช่น没有吃没有吃没有吃吃แปลว่ากิน吃กิน เพราะฉะนั้น没有吃没有吃ก็คือไม่ได้กินหรือว่าไม่ได้ทานนั่นเอง还有比如说没有去没有去没有去ก็คือไม่ได้ไป เพราะคำว่า去去นั้นแปลว่าไปค่ะอีกสักสองตัวอย่างแล้วกันเนาะ还有比如说嗯没有学没有学没有学学แปลว่าเรียนค่ะ学คือเรียน所以呢没有学ก็คือไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนนะคะแล้วก็没有回国没有回国没有回国ก็คือไม่ได้กลับประเทศค่ะเพราะคำว่า回国回国国นะคะก็คือกลับประเทศนะคะไม่有回家ก็ไม่ได้กลับบ้านค่ะโอเคเพื่อนๆพอจะแยกออกหรือยังคะว่าเมื่อไหร่คำว่า没有จะแปลว่าไม่ได้แล้วเมื่อไหร่จะแปลว่าไม่มีนะคะก็จำทริคง่ายๆของป๊อปปี้อันนี้แล้วลองนำไปแต่งประโยคแล้วไปลองใช้ดูนะคะอย่าลืมนะคะฝึกวันนี้ได้วันนี้พูดได้เลยค่ะเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรที่สงสัยอยากจะรู้เพิ่มเติมนะคะหรืออยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะเเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวป๊อปปี้จะทำคลิปการสอนมาเรื่อยๆค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของป๊อปปี้นะคะโอ้แล้วก็อย่าลืมนะคะก็สามารถติดตามป๊อปปี้ได้ทาง Facebook YouTube ไอ จี Instagram นะคะรวมถึงก็ตอนนี้มี โพสต์คลิปในแอปพลิเคชันใหม่พายด้วยนะคะก็ถ้าเพื่อนๆยังไงก็สนใจติดตามช่องทางไหนได้ทุกทางเลยค่ะขอบคุณค่ะ谢谢大家的收看再见。